พระเอกมาแล้วครับผม ไปหาคุณหมอรอบสองครับ <laughs> คุณหมอว่ายังไงบ้างครับมาสัมภาษณ์ก่อนครับ สัมภาษณ์ก่อนสิครับ เป็นยังไงครับผม
ต้องเล่นน้ำ
นั่นไม่ต้องเล่นน้ำกี่วันครับ
ถ้าเล่นน้ำแผลมันจะหายช้า
นั่นเห็นไหม
ให้ดีอ่ะ
ให้ดีทำยังไงครับ
ไม่ต้องเล่นน้ำ
ผูกไว้ใช่ไหม เป็นเวลาเจ็ดวัน
เอาเอาเอาเดี๋ยวเพิ่งครับหนาพอแล้วว่าผมเลย
ไอ้หมอว่าอย่างไรอีดีไหม
เอาดีๆก็ไม่ถ้าเล่นน้ำมันก็จะหายยากมันก็หายเลยล่ะ
ไม่ได้เล่นน้ำอย่างเดียวหรอกเข้าป่าพุ่นแล้ว
เออ
อืมแล้วทำยังไงต้องผูกไว้เป็นเวลา ใช่ไหมลูกหึคุณหมอว่าไงอีกทีเนี้ย ไปอีกไหม
บอกไปว่าเราเบิ่งว่ามันอยู่บ่พี่มันเล่นน้ำ
ยุบไหม
เป็นยุบต้นแข็งสิตรงว่าจะเล่นน้ำมันเกิดพี่เปียไปงดเล่นน้ำเลย
งดเล่นน้ำเลยนะถ้างั้นเนาะเดี๋ยวพ่อค่อยว่ากันนะลูกเนาะเอออ้าวไปพักผ่อนตามอัธยาศัยครับผมอ่ะดูแลน้องครับพี่โอเลี้ยงไปดูแลน้องเด้ออย่าให้มันแอบไปเล่นสวนไหลไหมลูกดูน้องดูน้อง
จับมัดคอเลย
แล้วน้องเราก็ดื้อซะด้วยครับแม่ เราจะทำยังไงกันดีครับ
ก็ดูแลไปตามฉบับเรานั่นแหละครับ